หลังจากที่บรรพบุรุษปีศาจมุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่นี้แล้ว เพื่อขอความตายจากพระเอกนั้น ตัวพระเอกเองก็ได้พูดถามกับบรรพบุรุษปีศาจไปอีกว่า การที่เจ้าน่ะต้องการตาย เจ้าต้องการตายแบบไหนกันล่ะซึ่งพระเอกก็ยังไม่ได้ลงโทษตัดสินนะครับ มันก็มีปีศาจค้างคาวของพระเอก ตัวมันเองก็ขอที่จะอาสาในการจัดการกับบรรพบุรุษปีศาจตนนี้เองนะครับ ซึ่งพระเอกก็ไม่ได้ขัดแต่อย่างใด เป็นคำต้องการของสัตว์เลี้ยงตัวน้อยของเขา ตัวเขาก็ยอมเต็มใจที่จะให้มันจัดการเรื่องราวทั้งหมดเหมือนกัน ซึ่งหลังจากที่ปีศาจค้างคาวของพระเอกได้มุ่งเดินทางไปหาบรรพบุรุษปีศาจแล้ว ตัวบรรพบุรุษปีศาจก็ได้พูดถามกับปีศาจค้างคาวไป ว่าผ่านระยะเวลาไปนานแสนนานนับแสนปี ตัวเจ้าเองก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะเฟินเทียน จึงทำให้ตัวปีศาจค้างคาวของพระเอก ตัวมันเองก็รู้สึกตกใจมากพอสมควร ว่าทำไมบรรพบุรุษปีศาจคนนี้สามารถรับรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของมันได้ ในตอนนั้นเองตัวเขานั้นก็สามารถรับรู้ได้เลยนะครับ ว่าบรรพบุรุษปีศาจคนนี้เป็นคนที่เขานั้นรู้จักมาก่อนนั่นเองนะครับ แถมบรรพบุรุษปีศาจคนนี้ยังทำการจัดการฆ่ากวาดล้างตระกูลของเขา จึงทำให้ตระกูลเฟินเทียนของเขานั้น ปีศาจถูกจัดการไปหมดจนสิ้นซาก และก็เป็นผู้ครอบครองคนใหม่ไปนั่นเองนะครับ ในตอนนั้นเองเฟินเทียนหรือว่าปีศาจค้างคาวของเอก ตัวมันเองก็รู้สึกโกรธแค้นโกรธเคืองเป็นอย่างมาก ก็พยายามที่พูดถามกับบรรพบุรุษปีศาจผู้นี้ไป ทั้งที่พวกเขานั้นไม่ได้ทำอะไรพวกเจ้าแท้ๆทำไมพวกเจ้าถึงฆ่าจัดการเขา และก็ครองบัลลังก์คนใหม่ไป ถึงแม้บรรพบุรุษปีศาจตัวเขานั้นจะสามารถรับรู้ถึงความผิดของเขาแล้วก็ตามนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขานั้นไม่ทำเช่นนั้น เกรงว่าเผ่าปีศาจของพวกเขาคงจะไม่มีชีวิตรอดมาถึงทุกวันนี้ได้ ในตอนนั้นเองก็เต็มใจที่จะต้องทำไปนะครับ จึงทำให้ในตอนนี้เฟินเทียนก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก ตัวเขาในตอนนี้ไล่ระเบิดพลังออกมา เพื่อทำการโจมตีฆ่าบรรพบุรุษปีศาจผู้นี้ไป เพื่อชำระล้างความแค้นทั้งหมดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งบรรพบุรุษปีศาจตัวเขาเองก็ยอมรับความผิดนี้ไป และก็ยอมที่จะตายไปเหมือนกันนะครับ แต่ในระหว่างที่เฟินเทียนทำการเข้าโจมตีบรรพบุรุษปีศาจไป มันก็มีราชาปีศาจเชียนซีมาป้องกันการโจมตีนั้นเอาไว้นะครับ ตัวเขาก็ได้พูดบอกกับเฟินเทียนไปว่า ถ้าเกิดว่าความผิดทั้งหมดของบรรพบุรุษปีศาจแล้วข้าจะขอเป็นคนรับความผิดนั้นเอาไว้เอง ในตอนนั้นเองเฟินเทียนก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใดนะครับ ถ้าเกิดเชียนซีนั้นอยากตาย เขานั้นก็จะสนองให้เหมือนกัน ก่อนที่จะทำการโจมตีเข้าไปนะครับ แต่ว่าการโจมตีก็ยังไม่ถึงตัวเขานั้นก็ต้องหยุดเอาไว้ เพราะบรรพบุรุษปีศาจตัวเขานั้นก็ได้ทำการจัดการฆ่าตัวเองทิ้งไปนะครับ ก็ไม่ได้เป็นการฆ่าตายไปแต่อย่างใด เป็นการทำลายเส้นลมปราณของตนเอง ก็จะไม่สามารถฝึกฝนได้อีกในอนาคต เหมือนกับว่ากลายเป็นคนธรรมดาไปแล้วเรียบร้อยนะครับทำได้เพียงแค่รอความตายไปเท่านั้น เพื่อลบล้างความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ถึงแม้ตัวเขานั้นจะรับรู้ว่ามันยังไม่มากพอก็ตามนะครับแต่ทว่าปีศาจค้างคาวหรือว่าปีศาจเฟินเทียน ตัวเขาเองก็ไม่ได้โจมตีต่อไปแต่อย่างใดนะครับ เพราะความแค้นของเขามีกับแค่บรรพบุรุษปีศาจเท่านั้น ส่วนเชียนซีนั้นก็ถือว่าเป็นคนดีอีกหนึ่งคนก็ตาม ตัวเขานั้นก็ได้พูดบอกกับเชียนซีไปว่า ต่อจากนี้ไปเจ้าจะได้กลายเป็นจักรพรรดิปีศาจสูงสุด เจ้าต้องดูแลเผ่าปีศาจให้ดี และก็ห้ามทำแบบบรรพบุรุษปีศาจเด็ดขาดในตอนนั้นเองเขานั้นก็ได้เดินออกจากเฟินเทียนไปนะครับ แต่ในใจเลยก็จะยอมรับสิ่งที่เฟินเทียนพูดไปเหมือนกัน และหลังจากที่ทุกอย่างจบลงไปด้วยดีนะครับ ในตอนนั้นเองพระเอกและก็เหล่าลูกศิษย์ของเขาก็ได้มุ่งเดินทางพากันกลับไปนะครับ จุดมุ่งหมายของพวกเขาก็จะกลับไปที่นิกายเทียนหลานกันก่อนนะครับ แต่สถานที่ที่พระเอกพาลูกศิษย์ของเขามา มันก็จะเป็นจุด teleport แห่งหนึ่ง เพื่อที่จะมุ่งเดินทางกลับไปที่นิกายเทียนหลานของพวกเขานะครับ แต่พอทิงเฟิงได้เห็นจุด teleport แล้ว ก็จะมีความห้าวเป้งกว่าคนอื่นนะฮะผม พอได้เห็นจุด teleport นี้ก็ต้องรีบมุ่งเดินทาง เพื่อเดินทางออกไปก่อนคนอื่นเลยนะครับ แต่ถ้าว่าพระเอกก็ต้องรีบหยุดทิ้งเฟิงเอาไว้ เหมือนกับว่าตัวเขานั้นจะสัมผัสได้ถึงอันตรายบางอย่างนั่นเอง ว่าสถานที่แห่งนี้มีกับดักที่ถูกวางเอาไว้ ซึ่งมันก็เป็นไปตามที่พระเอกคิดเอาไว้จริงๆนะครับ มันมีประตูมิติบางอย่างทำการเปิดออกมา ดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บริเวณรอบๆนี้เข้าไปนะครับ เป็นกับดักที่แข็งแกร่งที่ถูกวางเอาไว้จากบุคคลที่แข็งแกร่งอีกคนนึงเลยก็ว่าได้ ในตอนนั้นเองพระเอกนั้นก็สามารถสัมผัสได้ถึงจุดๆนั้นเลยนะครับ แต่ตัวเขานั้นก็สามารถป้องกันทำลายประตูมิตินั้นได้อย่างง่ายดายในตอนนั้นเองพระเอกก็ได้หันไปหาพี่น้องทั้งสอง ก่อนที่จะพูดขึ้นมาว่า เจ้าจะซ่อนตัวไปอีกนานสักแค่ไหน เจ้าจงรีบปรากฏตัวออกมาซะดีๆ จึงทำให้ทั้งสองก็ตกใจมากพอสมควรนะครับ ว่าสิ่งที่พระเอกนั้นพยายามพูดออกมา มันคืออะไรกันแน่ เพราะพวกเขาเองก็ไม่ได้ซ่อนอะไรจากพระเอกอีกแล้ว ในตอนนั้นเองพระเอกก็ทำการโจมตีทั้งสองเข้าไปนะครับ ก่อนที่มันจะมีร่างวิญญาณร่างหนึ่งได้ปรากฏตัวมา มันเป็นร่างวิญญาณสีม่วงครับ ก่อนที่มันจะได้พูดบอกกับพระเอกว่า เจ้าสามารถรับรู้ตัวตนของข้าได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะบรรพบุรุษซู ซึ่งพระเอกก็ได้พูดบอกกับเธอไปข้าสามารถสัมผัสตัวตนของเจ้าได้ตั้งแต่ที่หมู่บ้านบ้านหลัวแล้ว ในตอนนั้นเองตัวเธอนั้นก็รู้สึกทึ่งเหมือนกันนะครับ ในด้านความสามารถของพระเอกแม้แต่กระทั่งตัวเธอยังไม่สามารถหลบกลิ่นอายของพระเอกได้เลยนะครับ ในตอนนั้นเองก็มีศิษย์ของพระเอกพยายามเข้าโจมตีเธอไป แต่เธอนั้นก็ยังสามารถหลบการโจมตีได้อยู่ดี ถือว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆนะครับ สามารถรับรู้ถึงด้านอารมณ์ของทุกคนได้ แต่สิ่งที่เธอนั้นรู้สึกสงสัยมากในตอนนี้ ในด้านอารมณ์ของพระเอกนั่นเอง ไม่สามารถที่จะสัมผัสได้เลย ว่าอารมณ์ของพระเอกนั้นเป็นแบบไหน ในตอนนั้นเองตัวเธอที่ได้พูดจบไปนะครับพระเอกได้ปลดปล่อยแรงกดดันออกมาทำการกดตัวเธอเอาไว้ จนตัวเธอก็สามารถรับรู้ได้เลย ว่าพระเอกนั้นแข็งแกร่งมากๆ แม้แต่ทางบุคคลคนนั้น คนที่มีอายุ 500,000 ปี ที่อยู่เส้นลมปราณที่ 2 ก็ยังไม่สามารถที่จะมีพลังได้ขนาดนี้นะครับ รับรู้ถึงความแข็งแกร่งของพระเอกแล้ว ก็เลยได้ยอมเล่าความจริงทั้งหมดให้กับพระเอกฟัง ที่จริงแล้วตัวตนของเธอเป็นคนที่มาจากดินแดนเส้นลมปราณที่ 2 มาที่นี่เพื่อมาสังเกตการณ์เพื่อหาบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในเขตเส้นลมปราณที่ 5 แห่งนี้ ซึ่งตัวเขานั้นก็คิดว่าคนที่มีความสามารถนั้น มันก็อาจจะเป็นเฟิงโจนะครับ แต่พอได้มาเจอกับพระเอกแล้วพระเอกเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเขาที่ตามหาอยู่ในตอนนี้นะครับ ในตอนนั้นเองพระเอกก็เลยได้ยอมที่จะปล่อยเธอไป โดยเธอนั้นก็ยังไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะครับ ในการที่มุ่งเดินทางมายังสถานที่นี้ เพื่อมาหาคนที่แข็งแกร่งเข้ารวมงานประชุมของเหล่าทวยเทพ ที่กำลังจัดขึ้นยังสถานที่เส้นลมปราณที่ 2 นั่นเองนะครับ ในตอนนั้นเองก็จบไว้ก่อนนะครับสำหรับ EP นี้ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมก็จะเป็นการแปลเองนะฮะสำหรับใครที่อยากดูตัวเต็มแบบถูกลิขสิทธิ์สามารถดูได้ที่ WeTV หรือช่องทางอื่นๆทางจีนได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ